อันคืนวันพลันดับ ลงลับล่วง เราทั้งปวงอุตส่าห์สร้างทางกุศล แก่ลงแล้วรำพึงถึงตัวตน อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี ลมหายใจเข้าออกบอกให้รู้ มีเกิดดับสลับอยู่ดูเปิดเผย เกิดมาเพื่อสิ่งใดไม่รู้เลย ล้วนลงเอยคืนกลับ ลับชีวิน ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาหนึ่ง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ครับก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้มาประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัยก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนสองชุดและก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับอันนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ผ้าในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญคุณสิริศักดิ์ศิลาจำรูน ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโตผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้เตรียมไว้และได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร กระผมจะขอกล่าวประวัติของผู้วายชนตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับบรรดาท่านที่เคารพได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ประวัติคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บิดาชื่อนายหัว มารดาชื่อนางเพชรคุ้น มีพี่น้องทั้งหมดเก้าคน โดยคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย เป็น คนที่หนึ่ง คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ท่านได้สมรสกับนางปราณีพรวรรณชัย มีบุตรธิดาสองคนก็คือ คนที่หนึ่งนางสาวปริชาติพรวรรณชัย และคนที่สองนายสุรศักดิ์พรวรรณชัย คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัย ท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ทำอะไรเป็นเวลามีระเบียบ ไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ชอบเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบ เป็นพ่อที่ดีเป็นห่วงลูกเสมอว่ากินอะไรหรือยัง ประวัติการเจ็บป่วยนั้น คุณพ่อเป็นโรค เส้นเลือดตีบเป็นโรคความดันเป็นโรคไขมัน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางไผ่ จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน ที่โรงพยาบาลบางไผ่ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงเวลา สามนาฬิกาสิบนาที รวมอายุได้ เจ็ดสิบเก้า ปี การจากไปของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัยในครั้งนี้ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังบุตรหลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิดแก่เจ็บและตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ด้วยดวงใจร้อยดวงใจให้ประจักษ์ รักแสนรักคิดถึงอยู่มิรู้หาย และซาบซึ้งน้ำจิตมิรู้คลาย คิดคราใดเห็นดวงหน้าน้ำตาพลาว พ่อจากไปไกลลับไม่กลับแล้ว พ่อนั้นคือดวงแก้วนพเก้า แสงจันทราจงนำพ่อต่อถึงดาว บุญเพลิดเพลาวนำสวรรค์สู่ชั้นพรหม ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัยในการจากไปของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย เป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ตอนนี้ยอดกฐินใช่ไหม ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับทาง คณะสงฆ์และกรรมการของวัดอุดมรังสี นะครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญมายังท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาจัดงาน สวดพระอภิธรรม ของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัยทุกๆคืนที่ผ่านมาและก็ได้ร่วมทำบุญ ในการทอดกฐินของวัดอุดมรังสี ก็เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญนี้และขอขออุทิศบุญนี้ให้กับดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัยจงได้รับบุญที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้ ส่งนำส่งไปให้ ครับแล้วก็มาถึงท่านสุดท้ายนะครับที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องนะครับได้ เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุทธิรักษ์คงเพชร ท่านได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับเราขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านนะครับได้รับทราบในการขึ้นมาดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถาน ก็ขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านหน้าข้างนะครับ ด้านข้างซ้ายซ้ายมือของท่าน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนแล้วก็เดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะท่านเจ้าภาพได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่อสมชาติพรวรรณชัย หากแม้ว่าทางคณะท่านเจ้าภาพนั้นได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็วันนี้ เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักที่ได้จากท่านไป วันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านถูกต้องแล้วแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วหน้าที่ที่ว่าก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน อีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการมาดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของ คุณพ่อสมชาติพรวรรณชัยเข้าสู่เตาเผาศพทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนจะได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ